ครับผมสวัสดีครับ มาพี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยสุขุมสุคนนะครับเด้อมื้อนี้ก็ มาพบกับลุงตู่คือเก่าแล้วครับพี่น้อง
เอาขึ้นไป
ขณะนี้เวลา 3 ทุ่ม 30 กว่าแล้วครับ 3 ทุ่ม 40ประมาณนี้ครับพี่น้อง หลังจากที่ว่า มาซอยป๋าอำนาจเตรียมกงเตรียมการ เล็กน้อยครับแต่ยังบ่ทันแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้เพิ่นก็สิเรื่องเขาเรียกน้ำนะครับเรียกข้าวสู้กินครับ แล้วข้าวหลายอย่างได้ไหมครับ ตำบักหุ่ง ผ้าหมูครับสันข้อหมูนะครับพี่น้องลวกข้อหมูแล้วก็ย่างใส่น้ำจิ้ม ฝีมือ นะครับพ่อครัวใหญ่ครับป๋าอำนาจครับผู้ใหญ่บ้านครับ เป็นบุญนะเป็นบุญลาภปากได้ไปไหนได้กินขึ้นฝีมือพุ่นนะ บกมือแบกแบกเลยครับ <laughs> มาไหม มานั่งไหมนั่งไหม
ครับ
มาป๋าไปดู นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะเสื้อนั่งโต๊ะตั้งโต๊ะกินข้าวกินน้ำกันครับ นะพี่นะพี่นะพี่มา
โดนเทือนี่บอกผู้ใหญ่บ้าน
เข้าไปเบิ้งนี่ ช่องลุงตู่เนี่ยกดลุงตู่ เดอะสกลคอนมินเนี่ยเจ้าเห็นภาพเจ้าได้ออกกล้องอะไรนะครับ
โอ้ส่งมาให้เบิ่งนำนี้
แล้วก็ บอกเจ้ากับเบิ้งอยู่ใน YouTube เห็นไหม YouTube เจ้านะให้เบิ้งเลย
เบิ่งอยู่บ่เท่าเลยพี่น้องข่อยเนาะข่อยเบิ่งอยู่บ่เท่าเลย
บอกมันคนละสองนะมันหลายสองนะครับ
บ่
คันเจ้าจะเบิ้งรูปเจ้าจะต้องเข้าไปสองคอยเจ้าสิเห็นของเจ้าเลยมันนี่นางของมอกสองคนนะครับ <laughs> น้ำมกษาครับน้ำมกษาครับน้ำมกษาครับ
น้ำมงสาเบิดเลย
ครับผม
น้ำ
มาเซอร์เซอร์เซอร์พี่นั่งโต๊ะมามานั่งโต๊ะมานั่งโต๊ะมา มากินน้ำกันเฮ้ยไหม พี่กระโซ่ครับตอนนี้ครับ กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะกลับไปนอนครับพี่น้องครับนะครับหมอนี่ครับ นำโดยนางเอกสาวเสียงสะออนพรอภิรดีครับ <laughs> นางไล่ครับไม่เป็นนางเอกนางไล่เพื่อนว่านั่งไล่แล้วครับนะครับ
กินข้าวนำกันพี่น้อง
ครับผมเซิร์นแซบเซิร์นแซบครับ
หาแล้วหาแล้ว
นี่เอเชียยุโรปเนาะ
แซบปะครับ
สุดยอดเลยฝีมือป๋าอำนาจ
โอ้ ป๋าอำนาจครับผู้ใหญ่บ้านนะส่วนมากผู้ใหญ่บ้านทำนะเนี่ย
สายจวด
อันนี้ลูกชายใหญ่ครับเนี่ยโอ้ลอยลอยปัน
ครับ
เด็กเกาหลีเลย
กินข้าวนำกันครับ
โอ้แต่การ
มีแต่เนี่ยแซ่บๆเลยมื้อนี้
แพ้โน่นี่นี่โน่โอ้สุดยอดแน่เลย เดียดเบียดสุดยอดแน่เลยไปท้ายเบียดโอ้ แน่นอนนะ อัน เจพอนครับอัน เพิ่นคือบ่ร้องเพลงบ่ครับ เพิ่นบ่มักร้องเพลงบ่อันนิโน่น่ะแหม
อ๋อเดี๋ยวก็ร้อง
เพิ่นคือดีดเบียดอะนะ
เพิ่นสิร้องอยู่จ้ะ
บ่
จ้ะ
โอ้
นางบอกว่านางอะหน้านางมีแต่สิวนางบ่กล้าโชว์
โอ้
ตอนนี้นางรักษาใบหน้าอยู่
บ่โอ้
เขาจะแบบซีเรียสกับหน้านะ
ครับ หุ่นดีหล่อนะครับลูกชายเพิ่นแต่ละคนโอ้สุดยอดครับ
รักษาใบหน้าอยู่
น้องนีน่าก็สวย อันนี้มีต้มโคล้งหมู หมกปลาซิวอ้าว ย่างไส้หมูลาบหมูโอ้หลายอย่างครับยำก็มีครับ ตัวดีสินางเอกเก๋กินจังนางเอกเก๋นี่ <laughs> อันนี้ปีนี้ไม่ได้เป็นนางเอกเก๋แล้วเป็นแม่นะครับ เห็นออกคลิปอัน
นี่ได้อ่านไหม
นี่เป็นแบ่งกัน
เกสพัตตาเสียงใส ซุปเปอร์ได้เป็นแม่แล้วบ่เป็นแม่พญาแล้วบ่
แม่พญา
<laughs> โอ้ยผสมหน้าตาหน้าตาสวยๆเป็นแม่เลยนะครับเนี่ย
มันบ่ขี้กัน
แม่พญา
แม่พญาบ่เออ
คนนี้กับพ่อพญา
อันนี้บอกพ่อพญาคนนี้บอกพ่อพญานะ
อันนี้
ผม บัชเองก็วิทยา วิทยาครับผม
เออโอ้คือทิปหลายแต่ป้าแจกทิปบ่ปะแจกลุงตู่น้ำเนี่ย ใช่อันจะ
นี่
อันที่ว่าให้ซื้อมาน่ะ FC เกสพัตตาป้าว่ะสุดยอดเลยว่ะ
บารมี
อืม
บารมี
อันนี้น้องนีน่าอนาคตเนี่ยห่วยสองสาวเสือ ต่อไปข้างหน้าเนี่ยห่วย ร้องเพลงเต้นหรือว่าสุดยอดได้ดิ
ให้
แนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับ น้องตัวเล็กก่อนครับ
คนละ40 บาทไปซื้อกับข้าวนะครับ
แนะนำชื่อก่อนครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ไปซื้อขนม
อ้าวยังไม่แนะนำชื่อเลยไปแล้ว
เอาเหรียญไปเก็บเอาใบใส่ได้ปะเนี่ย เมื่อกี้ได้มาพูดละ10
เมื่อกี้
บาท
หยิบมา100เมื่อกี้นี่
คือกุมารทองเนี่ยเนาะนี่กุมารีนี่
เมื่อกี้ได้พูดละ10 บาทผู้หนึ่งได้เหรียญหาสองเหรียญผู้หนึ่งเหรียญ10เหรียญหนึ่ง
พอดีได้บารมีของเกตุปตานะครับ
แม่ละ
เพิ่น
ย่ำเพิ่นเป็นหยังกระซอยเพิ่นแน่ย่ำย้ายของแม่ของย่ำเฮ็ดอะไร
ผมกับเพิ่นสินะครับแบบ
เออ ย่ำเพิ่นมีธุระกิจหยังกระซอยเพิ่น
ครับผม
เกสพัตตาโอ้รายการจะดอก
ครับแล้วผมตอบ
นะครับหลายเออ
แมนนั่นล่ะ
พี่โกม
กูนั่งเป็นหมู่ซื่อนะ
นางโอ้ได้ทิปคนละ40 40ก็ได้เหมือนครับ ตามไปกินข้าวแล้วเกสพัตตาน่ะ มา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  โอ้ปลาใหญ่นั่งแล้วปลาใหญ่ซ้วยแล้วปลาใหญ่เนี่ย โอ้
กูถ่ายแต่มึงมานั่งเป็นหมู่
ปลาใหญ่ปลาใหญ่มาแล้วปลาใหญ่ปลาใหญ่มาแล้ว มาเบิ่ง
แต่มึงมานั่งเป็นหมู่
มาเบิ่งลูกไส้ปลาอำนาจครับน้ำเบิ่งครับ เนี่ยโอ้ยว่าจะเบิ่งลูกไส้ปลาอำนาจจะน้อยนี่
นี่น้ำตก
เด็กเทพเด็กเทพครับรอนะครับ
มามามาพี่น้อง
เฮ็ดหยังอีกยังบ่แล้วอยู่กับข้าวกับน้ำคือหลายอย่างเลย
ชั่วโมงก็
เดี๋ยวนะครับนี่ครับนี่ รอครับพี่ เมื่อกองอนาคตเมื่อกองคนนี้นะปาอำนาจ
แมนแมนสั่งซื้อกองแล้วประมาณ
เป็นหยังคือบ่ให้ร้องเพลงหน้าตาดีจังซี่
โอ้ยไม่ร้องไม่ร้อง
ฮะ
ทำไมร้องบอกลุงนี่
เหตุผล ลูกชายไอ้ผู้ใหญ่บ้านก็ดีเดตอันนี้ก็ตีกลองเหมือนกันนะ ลียากับนีน่าทำหน้าที่อะไรดิ
ร้อง
นักร้องเหรอ
ควายจะรู้
นี่นะครับ พักกันกินข้าวกินน้ำแล้วครับวันนี้ก็ จะพากันกลับไปนอนพักผ่อนมื้อกันมาตุ้มโฮมกันใหม่ครับตอนแรกก็จะพากันจัด เก้าอี้เจ็บผ่านเจ็บนี่ครับเตรียมการซอยกันหลายอย่างครับ
กูตาตาสูงมานั่งเป็นหมู่กูนั่นละ
บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับเก็บตกครับ
นั่งคนเดียวไม่ได้ไง กูได้หรอก
วิวดีครับ วิวดีบ้านป๋าอำนาจหลังบ้านก็เป็นบ่อสระ บ่อ หลังไงครับพี่น้อง ทำเลดีได้เลยถ้าสมมติว่าหน้าบ้านเพื่อนเนี่ย <coughs> เปิดกิจการนะครับพี่น้องเนี่ยถ้าสมมติว่า ถ้าเป็นลุงตู่เนี่ย เปิดร้านข้าวต้มอาหาร อันนี้อย่างตามสั่งรอบดึกว่าบ้านแพงเนี่ยไม่ค่อยมีครับพี่น้อง เปิดร้านข้าวต้มเนื้อสักน้อยเข้าไปโอ้ยคนมาไปใส่เขาบ่เข้าโกสุมดอก เพราะบ้านแพงเศรษฐกิจดีนะพี่น้องเป็นบ้านที่ว่าเป็นที่ว่าบ้านที่ว่ามีเศรษฐกิจดีครับ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งก็ว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ยบ่ค่อยมีร้านอาหารนะครับพี่น้อง ถ้าจะกินก็ต้องเข้าโกสุมพูด เกือบ10 กิโลเข้าไป ถ้าเปิดร้านอาหารร้านข้าวต้มนี่แบบ ฟังเพลงเบาๆไปเนี่ยโอ้ยดีบรรยากาศเปิดไฟแสงสีหลังบ้านเพิ่นนี่ หน้าบ้านพร้อมหลังบ้านพร้อมนี่โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ชิวๆเลยแหละ ทำเลเหมาะครับ ตอนเพิ่นยังไม่ได้เฮ็ดสร้างบ้านเลยคือว่าที่หมองนี่ปู้ยเบิ่งแล้วอันสามเหลี่ยมอยจักสิเฮ็ดอิหยังครับ คิดหยังก็บอกว่าสิเฮ็ดอิหยังครับนี่แต่ว่าป๋าอำนาจความคิดเพิ่นดีนะครับ เพิ่นสามารถดัดแปลง เฮ็ดหมองนี่ให้ขึ้นมาเป็นเรือนเป็นแบบ บ่มีไผคิดว่าสิใช้ประโยชน์ได้ปานนี้นะนี่มีแต่ป๋าอำนาจคิดออกครับ ไผก็บ่อยากได้เด้หมองนี้ครับจักสิเฮ็ดหยังสามเหลี่ยมน้อยๆนะครับ ว่าไงครับแขกหลอด โอ้รอแขกหลอดนะ เมื่อใดเนาะสิได้ไปแสดงตลกคือแฟนคลับ FC สาวน้อยได้หูแน่นี่ น่า เจ็บคออย่างเดียวเพิ่นนะ นะครับ มื้อมาตอนแลงๆกะนี่แหละครับ งานที่สิเฮ็ดก็คือว่าตั้ง โต๊ะตั้งเก้าอี้นี่นะครับพี่น้อง เตรียมความพร้อม เฮ็ดทานเฮ็ดนี่ซอยกันหลายอย่างครับ วันที่18ครับเพิ่นบอกว่าเรียนเชิญนะครับเด้อ FC สาวน้อยสุขุสุคนครับ ทางทีมงาน สาวน้อย มาซอยบุญซอยงานเพิ่นก่อนครับจังไปเฮ็ดการเฮ็ดงานต่อ วันที่18มีงานต่อที่บ้าน ขามเลียงครับ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม มาสั้นนะครับพี่น้อง นางเอกน้อยนางเอกใหญ่ครับนะครับ น้องลีย่าน้องนีน่าน้องกีสุภัตตาครับ ไปมาเลยกับสภาพไปซิม ฝีมือการทำอาหารผู้ใหญ่บ้านครับอันป๋าอำนาจเบิ่งว่าแซ่บส่ำไหนครับพี่น้อง ตามมาครับตามมาตามมา บ่มีหยังถ่ายลุงตู่ก็อยากถ่ายคลิปครับ ขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ ที่มันเป็นคลิปที่ว่าไร้สาระจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยหลายครับ อยากได้คลิปนะครับเพราะว่ามันบ่มีงานถ่ายให้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง แต่ต้องจำเป็นว่าต้องหาคลิปถ่ายครับ เพราะว่าลุงตู่ก็
มั่งแน่
เนี่ย
คลิปแม่ถ่ายคลิปแม่
กลับมาเท่านี้มันเมิดแล้วโอ้ย
เปลี่ยน
แปลนมิลิ้นเลยบัดนี้นะ
แต่ชาดิ
นี่มัน
เรา
โอ้ยเขาลงเลย
แต่มันท้าทายคลิป
ทบ้านเรือเลยทบ้านเรือนี่นะมาซื้อเรือเลยทบ้านนี่นะ
ครับ เอากินกินกินนี่
เสียมมึงดู
นอนรับที่
อันนี้ ต้มไส้ครับพี่น้อง ซิมมาแล้ว
มารับเลย
จวดจาดฟ้าบึ้งครับพี่น้องฮึบ มันนี่แม่นแนวนะครับ จิ้มจุ่มนี่มันนี่แม่นแนวครับมันต้องซอยจุกับปาบหน้ามันถึงแม่นแนวครับ ใส่คนเดียวนะ โอ้แซ่บแซ่บ
น้องข่อยเด้อเด้อข่อยนอนรอเตียงมื้อนี้ข่อย
เบิ่ง อันนี้ข้อหมูย่างนะพี่น้องเด้อ เพิ่นมักสูตรเพิ่นนะเพิ่นมีสูตรนะเพิ่นบ่บอกว่าสูตรอย่างไรบ่บอก
ไม่บอกไม่บอกสูตรใครก็สูตรมัน
สูตรใครก็สูตรมันเลยนะฮึบ
น้องกูไม่ใช่อีกวัน
แซ่บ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  เอาแบงค์ครับ
โอ้ตำโท
เออ
เดี๋ยวมันมา
มันบอกให้บอกว่า
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทกับพี่น้องเด้อ
ดังงง
จักได้บ่ได้นะเสียงเพลงก็ดังแน่จักหน่อยครับถ้าติดลิขสิทธิ์ก็ลบออกนะคลิปนี้ครับพี่น้อง <laughs> ถึงแม้จะเป็นคลิปที่ว่าสเปเฮราจักหน่อยนะครับเด้อครับเพราะว่าอยากถ่ายคลิปนะพี่น้องอยากได้คลิปหลายๆนะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายครับ ขอบคุณขอบคุณหลายนะครับเด้อที่มาติดตามรับชมครับเบิ่งแล้วเมื่อแล้วครับ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ
สวัสดี
ผู้ใดถึงเลขผู้นี้ก็ดีใจนำนะครับเด้อผู้ใดถือก็งวดหน้าเอาใหม่ครับ สบายดีสุขสุขคนพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ